สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับข่าวสารของกาชาใหม่อีเวนต์ใหม่กับกาชาแบบเป็นทางการครับได้มานะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้แปล skill ไปแล้วเนาะ skill ตัวละครใหม่ค่อนข้างจะเก่งกาจดีมากๆนะครับ ซึ่งหลายคน ค่อนข้างจะให้ความสนใจกับตัวละครใหม่ในรอบนี้มากๆเลยนะ เนื่องจากมันเก่งทั้งในโหมดของธรรมดา เก่งทั้งในโหมดของ พี วี พี แถมกาชาของมันนั้นก็ยังน่าเปิดอีกต่างหาก จนผมนะครับได้ไปทำโพลในกลุ่มนะครับว่าควรจะเปิดกาชาตู้ไหนดีล่ะ ระหว่างกาชาใหม่นะครับอย่างเป็นแชง vs คิด แล้วก็เป็นลอ vs หนวดดำนะครับ แล้วก็เป็นนิกะ vs ไคโดเนาะก็เปิดกาชาตู้ไหนดีล่ะ ซึ่งคะแนนนั้นได้นำโด่งมากๆครับของกาชาไอ้เจ้า คิด vs แชงเนี่ยโด่งมากๆเลยนะ ก็คงเพราะ skill และเพราะกาชาแหละ เพราะกาชาเนี่ยมันคือกาชาของ Limited บวก คิสนาแครสบวก Support สามกาชารวมเป็นหนึ่งเดียวเนาะเพราะงั้นกาชาเนี้ยเลยค่อนข้างจะน่าเปิดดีมากๆนะครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับ ก็แนะนำร้านของ Zombie Lust นะครับ ร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรนะครับ หลากหลายเกมเนาะก็มีทั้งเกมของอ่า One Piece Bounty Rush นะครับ Bleach Brave Soul นะครับ Dragon Ball Legend Black Clover Solo Leveling นะครับ แล้วก็เกมเรานะครับของเกม One Piece Treasure Cruise นะ ก็สามารถมาหาซื้อ ไอ ดี ดองเพชรกันได้เนาะราคาไม่แพงครับ แถมมีแบบสุ่มนะครับ สุ่มแบบสิบเพชรนะ ซึ่งผมเคยสุ่มได้นะครับ สุ่มไม่ยาก ลองเข้ามาสุ่มเข้ามาซื้อกันได้ครับ ซึ่งลิงก์ร้านค้านะครับอยู่ใต้คลิปนะ หรือคุณสามารถ search ใน Google พิมพ์คำว่า Zombie Rush ก็มีขึ้นด้วยเหมือนกันครับ ร้านของ Zombie Rush ครับ แล้วกาชานี่มาวันไหนในตู้มีอะไรกันบ้างล่ะ เรามาดูกันเลยครับ ซึ่งกาชานี่ครับก็จะมาในวันพรุ่งนี้ครับ สิบโมงเช้านะ จบในวันที่ ยี่สิบ สิบโมงเช้าของเดือนอ่าตุลาคมนะครับ ตุลา ยี่สิบ สิบโมงเช้านะ ซึ่งการจบตุลา ยี่สิบ นั้นคือจบพร้อมกับกาชาของไอ้เจ้าลอหนวดดำแล้วก็นิกะไคโดทั้งหมด สาม กาชานี้จบพร้อมกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งกาชาของคิดแชงนะครับก็จะมี rate ออกของกาชาอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวใหม่ก็มีมาทั้งหมดคือ ห้า ตัวนะ คือจะเป็นคิดแชงที่ผมแปล skill ไปแล้ว โอ้โห เก่งแบบเก่งมากเลยนะ แชงเนี่ยเป็นตัวละครที่ขอฟันธงเลยว่าได้ใช้ยาวๆแน่นอน เพราะการ buff ของสถานะสองอย่างเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆ และในโหมดของ พี พี ก็จัดทีมไม่ทั้งม่วงก็ได้ กระดาษจดก็ได้ ดาบก็ดีนะครับ จัดทีมได้หลากหลายนะ กัปตันของ จี พี ก็ยังได้นะครับ ส่วนเป็นคิด คิดนี่ก็เป็นตัวละครที่ skill มัน buff ได้แรงแบบแรงโคตรๆเพิ่มค่า chain สองจุดห้า เท่า สถานะเพิ่ม สามจุดห้า เท่า แถมในโหมดของ พี พี ก็เป็นตัวละคร อ่าใหม่ที่น่าจะเป็น meta ใหม่ของทีมปืนนะครับ ถ้าหากคุณจะเล่นปืนให้เก่งนะ ต้องมีคิดตัวนี้ ถ้าหากไม่มีคิด ปืนก็อาจจะไม่ดูเวอร์วังอลังการ ถ้าหากมีคิดไป damage ปืนเนี่ยจะค่อนข้างจะเวอร์วังอลังการดีมากๆครับ ก็เป็นทีมปืนใหม่ที่เสริมทีมปืนได้โคตรดีมากๆ คิดนะครับ ส่วนอ่าหกดาวใหม่ตัวหนึ่งคือจะเป็นดอลลี่โบรกี้นี่เป็นหกดาวธรรมดานะ ส่วนคิดแชงคือหกดาว limited นะครับ อ่าดอลลี่โบกี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมอยากจะบอกว่าไม่ต้องเน้นหรอก เพราะถึงคุณจะเปิดอ่าตอนนี้ไม่ได้ก็เดินต่อไปอาจจะออกจากตั๋วฟรีก็ได้ หรือกาชาทั่วไปก็มีออกได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ไม่ต้องเน้น ถ้าหากถ้าหากได้มาก็คุ้มเหมือนกัน skill ลงด่านเอาไปอ่า support ทีมล้าง buff หรือเอาไป support ของแชงก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ skill ของในโหมด พี พี ก็เป็นทีมดาบ ทีมดาบที่มีแชงอยู่ด้วยเนี่ย คู่นี้จะเก่งมากๆนะครับ ก็ ทั้งหกดาวใหม่สองตัวเนี่ยค่อนข้างจะดูดีมากๆเลยนะ ส่วนห้าดาวใหม่ก็เป็นอ่าห้าดาวธรรมดาสองคือฟลอก้ากับพี่เท้ากบเป็นห้าดาวธรรมดา ส่วนเจ้าหญิงหรือคุณนายก็ไม่รู้แหละ ปูรุเนี่ยก็เป็นตัวละครของห้าดาว support นะครับ ประมาณก็ตัวละครใหม่ ส่วนกาชานี่มีสามตู้นะครับ ตู้หนึ่งมาพรุ่งนี้ ตู้สองมาสิบห้า ตู้สามมาสิบหก จบพร้อมกันคือวันที่ยี่สิบตุลานะครับ กาชาตู้หนึ่งนะครับ เปิดครั้งแรกห้าสิบเพชรอยู่แล้ว แพงอยู่แล้ว ไม่ถูกหรอก <laughs> ครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า แปด สิบสาม สิบแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด ใบแดงหนึ่งใบ ครั้งที่สิบ เพิ่ม rate ออกของใบแดงเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่ยี่สิบนะครับ ได้ limited หนึ่งตัวแน่นอนแบบสุ่มนะครับ ครั้งที่สามสิบ ได้ตัวละครที่อยู่ใน Limited Pool ที่เป็นตัวละคร Limited แบบสุ่มหนึ่งตัวนะครับ ส่วนครั้งอาส่วนตู้ที่สอง สาม ตู้สอง ตู้สามนั้นเปิดครบสามสิบครั้งตู้สองนะครับ ได้เป็นไอ้เจ้าแชง วี เอส Kid หนึ่งตัวแน่นอน เปิดครบสามสิบครั้งตู้สามได้เป็นดอลลี่โบรกี้แน่นอนหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตัวละครในตู้นะครับในตู้นั้นตู้หนึ่งเนี่ยจะมีทั้งตัวละครอีเวนต์มาครบเลยทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นตัวละครของอีเวนต์คิสนะแคลสก็มาครบด้วยเหมือนกันนะครับ แต่จะมีตัวละครที่เพิ่ม rate ออกเยอะๆคือจะเป็นไอ้เจ้าแชง วี เอส คิดกับแชงฟ้าเพิ่ม rate ออกทั้งคู่เลยนะ ซึ่งเอาแชงมากระทืบคิดตัวเดียวไม่พอเอามาสองตัวเลย <laughs> แชงคู่กันนะครับ limited สองตัวเลย และส่วนตัวละครของอีเวนท์ที่เพิ่ม rate ออกคือจะเป็นไอ้เจ้าเอสเน็กหรือน้องงูนะครับ อ่าตู้หนึ่งถามว่าน่าเปิดไหมดูน่าเปิดอยู่นะเพราะมากันแบบครบถ้วนเลย แต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในดวง ตู้หนึ่งผมไม่แนะนำเนื่องจากมันมีเยอะนั่นแหละ เยอะก็คือแนะนำกับคนดวงดีหรือผู้เล่นใหม่เยอะก็คือไม่แนะนำกับคนที่ดวงไม่ดีหรือผู้เล่นเก่านะครับ อ่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคือข้อเสียก็คือว่ามันมีเยอะไงทำให้อัตราการออกเนี่ยมันกระจายคือมีทั้ง limited มากันพึบพับเลยแล้วก็อีเวนต์ตั้งสิบห้าตัวเนี่ย แล้วมันมากันเยอะเหลือเกินนะครับเพราะงั้นก็ถ้าหากคุณเป็นผู้เล่นเก่าหรือคนที่ดวงไม่ดีนะตู้หนึ่งไม่แนะนำนะครับ ส่วนตู้สองตู้สองเนี่ยดูดีมากเลยนะตู้สองคือจะมีเป็นไอ้เจ้าคิด วี เอส แชงนะครับแล้วก็ S อ่า limited ใหม่นิกะเหลืองโซโลสีฟ้าทั้งสี่ตัวคือแจ่มทุกตัว ตัวไหนมาดีทั้งหมดคุ้มทั้งหมดนะ ก็ถือว่าตู้สองดูดีมากๆนะครับ ส่วน อาร์ หก ดาวอีเวนต์น้องไอ น้องไอเนี่ยเป็นตัวละครของ พี วี พี สายปืนนะเพราะงั้นถ้าคุณต้องการจะเล่นทีมปืนนะเปิดตู้สองเลยมีน้องไอมีเป็นคิดแชงเอาคิดมาเอาน้องไอมาจัดทีมปืนได้นะครับเพราะงั้นถ้าหากต้องการจัดทีมปืนนะตู้สองถือว่าดีมากๆนะครับ ส่วนตู้สามตู้สามนั้นอ่าผมไม่ค่อยแนะนำเพราะตู้สามนั้นมันมีแค่ limited เก่า กับอีเวนต์เก่าๆนะครับ ก็ที่ดูดีคือจะเป็นทั้งหมดแหละของ limited คือจะเป็นไอ้เจ้านิกะม่วงโซโลซันจิไคโดมังกรนามิคือดูดีแหละแต่แค่ว่ามันไม่ใช่หกดาวใหม่อย่างไอ้เจ้าคิดแชงนะครับเพราะงั้นก็โอเคเปิดได้ถ้าหากคุณอยากได้นิกะคุณเปิดได้แต่ แนะนำว่าหาตัวใหม่ก่อนดีกว่าหาอย่างไอ้เจ้าคิดแชงก่อนดีกว่านะครับเพราะมันเป็นตัวละครที่ใช้งานในอีเวนต์ช่วงนี้ได้ดีด้วยนะ แนะนำเปิดกาชาตู้สองอันดับหนึ่ง ตู้หนึ่งอันดับสองเพราะมันมีเยอะตู้สามอันดับสามนะครับ ก็แนะนำประมาณนี้ครับสอง หนึ่ง หนึ่ง สองและก็สาม สามนะครับ และถามว่ากาชาเนี่ยน่าเปิดหรือเปล่า น่าเปิดแบบมากๆเลย เพราะมันมีสิทธิ์ลุ้นทั้ง limited มีสิทธิ์ลุ้นทั้งอีเวนต์ มีสิทธิ์ลุ้นทั้ง support มันมีสิทธิ์ลุ้นสามสิทธิ์อะเพราะงั้นมันค่อนข้างจะดูน่าเปิดมากๆเลยนะ เพราะงั้นแนะนำเลยครับว่ากาชาเนี้ยเป็นกาชาที่ควรเปิดมากๆ อันดับหนึ่งเลย ของผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าก็ตาม อันดับหนึ่ง คิดแชง อันดับสองผมให้เป็นนิกะไคโด เนื่องจากนิกะไคโดตู้นี้มี limited มีอีเวนต์ treasure map ลุ้นได้สอง แต่กาชาสามแนะนำก็คือจะเป็นไอ้เจ้ารอหนวดดำมันมีแค่ limited กับธรรมดา เพราะงั้นก็เลยแนะนำรอเป็นสามแล้วก็ skill ด้วย skill รอของอ่ารอหนวดดำเนี่ยมันดูเฉพาะเจาะจงไปนิดนึง ผมคิดว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยถ้าถ้าหากเอามาเทียบกันสามตัว คิดแชง รอหนวดดำไอ้เจ้านิกะไคโด ผมคิดว่า คิดแชงเนี่ยการใช้งานมันดูได้ใช้งานแบบยาวแล้วก็ดูกว้างกว่า เพราะมันไม่ใช่ตัวละครหลัก มันเป็นตัวละครแบบว่าเอาไปเสริมทีม buff ทีมที่ดูดีมากๆเลยนะ เพราะงั้นคิดแชงเนี่ยมันดูเป็นตัวละครใช้งานได้แบบกว้างขวางก็แล้วก็ยาวๆเนาะเพราะงั้นก็อันดับหนึ่งคิดแชงสองนิกะไคโดสามเป็นรอหนวดดำนะครับ แนะนำประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วนอีเวนต์นะครับคิซึนะแคลสเดือนนี้มีแบบเป็น super boss บอสใหญ่นะ แนะนำว่าเปิด เอ้ยแนะนำว่าหากิวกันอยู่นะครับ ต้องมีกิวกันอยู่นะ ไม่งั้นคุณตีบอสใหญ่ไม่ไหวนะครับ อีเวนต์มาในวันที่ สิบแปด นะครับ สิบโมงเช้าจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง สามทุ่มนะครับ แต่รอบนี้มีแค่การหากระโหลกของโฮคินหกดาวบวกอันเดียวเลย แล้วมันแบบ มัน คือเดือนก่อนนะเราหากะโหลกของฮิโยริกันแบบโคตรยากลำบากเลย เพราะเราต้องหาในหีบที่เจ็ดใช่ไหมล่ะ หีบเจ็ดเนี่ยรางวัลมีตั้ง สองพัน สองพัน ชิ้นน่ะมันหายาก แต่รอบเนี้ยหากะโหลกโฮคิน ซึ่งเปิดแค่หีบที่ สี่ถึงหก มันหาโคตรง่าย ยังไงคุณได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เดือนก่อนเนี่ยมันหายากเหลือเกินเนาะ เดือนนี้หาง่ายมากๆนะครับ อ่า แล้วก็ในร้านค้ามีกะโหลกของรอวาโนะกลับมาขายนะครับ อันนี้แจ่มมากเลยนะ ใครที่ขายอยู่ซื้อไปนะครับ คุ้มอยู่เหมือนกันนะ รอวาโนะ วายะ รอวาโนะนะครับ หกดาวบวก แล้วก็ตัวละครนะครับที่เพิ่มแต้มเพิ่ม drop นะครับ ก็จะเป็น หก ดาวใหม่แหละ ไอ้เจ้าคิดแชงแล้วก็ดอลลี่โบรกี้นะครับ แล้วก็ ห้า ดาวใหม่ สาม ตัวนะครับ นอกนั้นไม่เพิ่มของ drop แต่แค่เพิ่มค่าพลังนะครับ อ่ารอหนวดดำคุซันใหม่นะครับ เบอร์เจตโอก้าพี่หมีห้าดาวบวกรุจิอาคาคุซุสตูซี่นะครับสามเด็กเอสน้องหมีคุมาโฮคินห้าหกดาวหกดาวบวกนะครับ โฮคิดหกดาวกาก หกดาวบวกกากไม่กากไม่ล่ะ อ่ามันเป็นผมขอสรุปง่ายๆแล้วกันนะที่ขี้เกียจอ่านและ skill มันก็ไม่ไม่เข้าใจยากหรอก ง่ายๆเลยคือกัปตันเนี่ยมันทำให้ skill ของ วี เอส ไม่ตายเปลี่ยนตัวไวขึ้นสองอันแต่เพิ่มโจมตีให้แค่สีเขียวเนี่ยแค่ สี่จุดห้า เท่าคือเพิ่มโจมตีโคตรเบาเลยปัจจุบันตัวละครเนี่ยเขาเพิ่มไปห้าเท่าหกเท่าแล้วแต่พี่แกยังอยู่ที่แค่ สี่จุดห้า เท่าแม่งเบามากๆแล้วก็จะมีการเพิ่ม turn ศัตรูทั้งหมดในหนึ่ง turn ทำ damage ตอนจบ turn ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ heal เลือดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่โดนโจมตีมาตอนจบด่าน แล้วก็จะมีการเร่งของไม้ตายตัวเองให้สอง turn ถึงห้า turn ขึ้นอยู่กับเลือดถ้ามีเลือดน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปก็ยิ่งน้อยยิ่งมีการลดเวลาของ skill ไม้ตายเพิ่มขึ้นได้ด้วยสูงสุดคือห้า turn นะครับทุกครั้งที่โดนโจมตีมาก็ยิ่งโดนตีมาเวลาไม้ตายก็ยิ่งไวขึ้นเนาะ ส่วนแต่ไวขึ้นแค่ตัวเองคนเดียวนะครับส่วนไม้ตายคือจะมีการเปลี่ยนแก้วทั้งหมดรวมมืดมนเป็นแก้วตรงสีได้สีเขียวกระดาษจดดาบมีการ buff เพิ่มค่า chain แบกกดได้สูงสุดกด perfect อยู่ที่ ศูนย์จุดหก เท่าให้สาม turn อ่าแล้วก็จะมีการ เพิ่ม มีโอกาสเพิ่มความแรงของ buff เพิ่มค่า chain แบกกดได้อีกสองครั้ง buff โบนัสโจมตีที่จะแรงขึ้นอยู่กับการที่เราโดน damage มาสูงสุดโดน damage อยู่ที่ เจ็ดล้านห้าแสนนะครับ buff ไปสาม turn skill เหมือนคาตาคุเล่นเหลือเก่าๆอ่ะ ก็ไม่ดูดีมากหรอก แล้วก็อ่า skill นี้จะส่งผล ต่อเมื่อเราใช้งานกับ skill กี่ครั้ง ใช้กับ skill โฮคินไป ศูนย์ถึงสอง ครั้งก็สามารถ buff เกราะลุง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่ง turn ใช้กับ skill ของโฮคินครบสามครั้ง buff เกราะลุง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn เหมือนเดิมแต่ก็จะมีการเพิ่มความแรงของ buff เพิ่มค่า chain แบกกดให้ ศูนย์จุดสอง เท่า และสามารถบังคับศัตรูให้เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าได้หนึ่ง turn ถ้าหากเป็น super type ไม่เปลี่ยนนะครับต้องเป็นศัตรูธรรมดานะถูกบังคับเปลี่ยนได้เป็นสีฟ้าได้หนึ่ง turn ซึ่งมันดูดีดูดีมากเลยบังคับเปลี่ยนได้เนี่ย แต่ ตรงจุดเนี้ย ถ้าหากเรามองความจริงกันมันยากเพราะมันต้องใช้ skill ไม้ตายโฮคินถึงสามครั้ง skill cooldown อยู่ที่สิบ turn ใช่ไหมล่ะสามครั้งคือสามสิบ turn อ่าหนึ่งคือคุณต้องใช้โฮคินเนี่ยเป็นกัปตันไม้ตายตัวเองจะไวขึ้นเมื่อคุณเมื่อคุณถูกตีมาทุกครั้งที่ถูกตีมา skill จะไวขึ้นโอเคอันนี้ทำให้คุณเก็บ skill ได้ง่ายมากขึ้น แต่ถ้าหากคุณเล่นเป็นลูกเรือเนี่ย มันก็ต้องหาตัวละครเอาไปลด cooldown เสริมไม่งั้นคุณดอง turn ไม่ไหวหรอกสามสิบ turn เนี่ยคือมันจะส่งผลต่อเมื่อ skill ออกในครั้งที่สามนะครับเพราะงั้นก็ต้องดองถึงสามสิบ turn นะ แล้วก็ถ้าหาโฮคินเนี่ยเป็นกัปตันเนี่ยโอเคไม้ตายไวขึ้นดีแต่ damage damage ทีมหายเยอะ เพราะ damage ของโฮคินเนี่ยมันแค่ สี่จุดห้า เท่าคือมันเบา เพราะงั้น damage ทีมหายเยอะแต่ไม่ตายไวขึ้นมันก็ดูไม่คุ้มนะครับเพราะงั้น ความเป็นจริงเนี่ยการใช้งานของโฮคิน skill อันการเปลี่ยนสีเนี่ยมันเลยใช้งานยากนะครับมันเลยเป็นตัวละครที่ เอ่อคงได้ใช้งาน สักเดือนหนึ่งแล้วก็เดือนต่อไปก็ไปอยู่ข้างๆอารองกลุ่มก็ได้ <laughs> ก็ได้ ส่วนของในหมวด พี วี พี ไม่แนะนำเพราะเนื่องจากโฮคินนั้นจะมีการบงการ buff ต่อเมื่อมีเลือดน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากสมมุติเลือดเต็ม max มันก็ไม่ buff เพราะงั้นเริ่มเกมมาเลือดเต็ม max ไม่มี buff มันดูไม่คุ้มเพราะงั้นใส่อื่นๆดีกว่าทีมเขียวนะครับดูไม่คุ้มนะ โฮคิดหกดาวบวกเลยคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะได้ไปนอนข้างๆอาลองกลุ่มนั่นแหละ <laughs> ข่าวสารก็มีประมาณนี้ครับกาชาเน้นย้ำกาชาเนี้ยโคตรน่าเปิดมากๆแต่มีเพชรเปิดไหม ก็ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มีเพชรเปิดอะแต่มันน่าเปิดนะผู้เล่นใหม่ที่มีเพชรผู้เล่นเก่าที่มีเพชรแนะนำเลยกาชานี้มันโคตรดีตัวมันโคตรเก่งมากๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นใจให้ผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ